สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 187 อายุ 50 ค่ะ ออกจากงานแล้วไม่ได้ส่งประกันตนแล้วและส่งเงินชราภาพเกิน 180 เดือนแล้ว จะรอรับบำนาญตอน 55 เมื่อวานรัฐประกาศเยียวยาโดยให้ลงมาตรา 40 ที่บอกว่ารัฐประกาศเยียวยาเนี่ยยังนะครับ ยังไม่ได้ประกาศ อันนี้ใจเย็นๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยไปสรุปเอาแล้วว่ามีประกาศแล้ว มีเพียงแค่การประชุมครม.และมีมติเห็นชอบเท่านั้นเองนะครับ ส่วนหลักเกณฑ์ จะเป็นอย่างไรจะได้หรือไม่ได้เนี่ยณวันนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับ โดยเฉพาะคำถามเนี่ย น่าจะถามไว้ประมาณ1สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ จนมาถึงวันนี้ครับ 21 กรกฎาคม 2564 ซึ่งเป็นวันพุธนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีประชุมครม.อีกหนึ่งรอบแล้ว เรื่องนี้ ก็ยังไม่ได้สรุปนะครับว่า จะเอายังไงนะครับ มีเพียงแค่มติเห็นชอบแหละครับว่าควรที่จะให้เป็นไปตาม ที่เสนอว่าให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 ได้สิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับ ส่วนประกาศอย่างเป็นทางการก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่า จะมีออกมา ถ้ามีออกมาแล้วเงื่อนไขจะเป็นอย่างไร หรืออาจจะไม่มีออกมาก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ นี่คือข้อมูลณ วันที่ 21 กรกฎาคม 2564 ครับ มาสู่คำถามครับ คำถามเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกับเงิน 5,000 บาทนะครับ เพราะว่า จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้หรือไม่ได้เงิน 5,000 บาท คำถามนี้ ก็จะมีคำตอบเหมือนเดิมครับ เพราะคำถามถามว่าอยากถามว่าถ้าลงมาตรา 40 นี้แล้วจะเสียสิทธิเงินบำนาญตอนอายุ 55 หรือไม่คะ ขอบคุณค่ะ ไม่เสียครับ ก็คืออันนี้ผมพูดไว้ในหลายคลิปแล้วว่ามาตรา 40 เนี่ยถูกแยกออกมาต่างหากนะครับ วิธีการคิดสิทธิประโยชน์เนี่ยไม่ได้เอาไปรวมกันสูตรการคำนวณก็คนละสูตรนะครับ ดังนั้น เอาไปรวมกันไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนกับมาตรา 39 นะครับ มาตรา 39 เนี่ยถ้าใครสมัคร ถ้ารับบำนาญอยู่นะครับ อาจจะรับบำนาญมา 2-3 เดือนแล้วไปสมัครบำนาญถูกหยุดจ่าย หรือถ้าไม่ยอมออกจากการเป็นผู้ประกันตน ก็จะไม่ได้รับเงินชราภาพ แต่จริงๆของมาตรา 40 ก็เหมือนกันนะครับ ถ้า มีการสะสมเงินชราภาพของมาตรา 40 ถ้าไม่ออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็ขอเงินชราภาพไม่ได้ แต่มันก็คือเงินชราภาพที่สะสม ในการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 นะครับ ไม่เกี่ยวกับเงินสะสมในตอนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 นะครับ ของมาตรา 33 หรือมาตรา 39 เราจะไม่มีสิทธิ์ก็ต่อเมื่อเรายังเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 หรือมาตรา 39 อยู่ เพราะ ถือว่า ความเป็นผู้ประกันตนยังไม่สิ้นสุดลงตามมาตรา 38 หรือมาตรา 41 มาตรา 38 คืออะไรครับ มาตรา 38 คือ บอกถึง การสิ้นสุด ของความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ส่วนมาตรา 41 ก็บัญญัติถึง สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนของผู้ประกันตนตามมาตรา 39 นะครับดังนั้น คนที่เกิดสิทธิ์ก็คือ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงตามมาตรา 38 หรือมาตรา 41 นะครับส่วนของมาตรา 40 ความเป็นผู้ประกันตนไม่ได้บัญญัติไว้ในมาตรา 38 หรือมาตรา 41 นะครับแต่มีการตราเป็นพระราชกฤษฎีกามีเงื่อนไขแยกออกมาต่างหากไม่เอาไปปนกันกับเงื่อนไขของผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 นะครับสรุปสั้นๆครับ ไม่เสียสิทธิ์บำนาญครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามนะครับแล้วพบกันใน EP ถัดไปสวัสดีครับ